สวัสดีครับเพื่อนๆเป็นไงบ้าง หลังจากที่เราได้ไป ลองขับ Mercedes-Benz S-Class นะครับ ซึ่งเป็น โมเดลที่ใหญ่ที่สุดในตระกูลของเบนซ์มาแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันนี้ก็มาลองขับคันที่เล็กที่สุดบ้างดีกว่า เช่นคือนั่นก็คือ A-Class นะครับวันนี้ผมเอา A200 Progressive มาลองซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นโมเดลของเบนซ์ที่ราคาที่ต่ำที่สุดในตลาดเลย ที่ราคา 1.99 ล้านไม่ถึง 2 ล้านนะฮะ แล้วก็ ถึงแม้ว่ามันจะมีเครื่องยนต์เพียงความจุเพียง 1,300 ซีซีแต่มีเทอร์โบ ซึ่ง ทำให้performance มันไม่ได้ขี้เหร่แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูว่ารถคันนี้ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ เรื่องของเกียร์ช่วงล่างนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ภายในมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกัน แล้วก็วันนี้ก็ขอขอบคุณ <laughs> 747 cafe ใครๆก็ชอบมาถ่ายรูปที่นี่เนาะก็ที่ให้เราใช้สถานที่นะครับ แล้วก็ ถ้าชอบรีวิวของเราวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยจะช่วยช่องของเราได้มากทีเดียวนะครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับ มาดู ดีไซน์ภายนอกกันหน่อย ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนนะ A-Class นี่มันรุ่นแรก ๆ มันจะเป็น แฮชแบ็กที่ดูทรงแบบ ฮาฮามากอะทรงคล้ายๆ Honda Jazz สมัยนั้นเลยอะเหมือนกับว่าเบนซ์ไปลอก Honda มานะสมัยก่อน แต่ว่า หลังจาก สัก 3 generation มั้งก็เริ่มมีตัว saloon แบบนี้นะครับ ซึ่ง มันทำให้ ดูเหมือนกับว่า เป็นS-Class จิ๋วได้นะหรือว่าเป็นรถรุ่นใหญ่ที่ย่อส่วนลงมา ผมบอกว่าเครื่อง1,300เทอร์โบตัวนี้เนี่ยได้แรงม้าแรงบิด เหมือนกับรุ่นเก่าๆที่ความจุมากกว่านี้นะครับ ซึ่ง เครื่องตัวนี้นี่ Benz เคลม แรงม้าสูงสุดไว้ที่ 163 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิด 250 นิวตันเมตร ที่ รอบต่ำเพียง 1,620 นะไปจนถึง 4,000 เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย แรงบิด range นี่จะมาแบบนานมาก ๆ ให้คุณได้เรียกออกมาใช้งานได้ตลอดเวลาเลย เกือบเนี่ยตั้งแต่1,600ไปถึง 4,000 รอบก็ขับสบายครับคันนี้ ซึ่งเครื่องยนต์นี้ก็จับคู่กับเกียร์ แบบ DCT นะ ซึ่งก็คือ Dual Clutch เกียร์แบบคลัตช์คู่ 7 speed นะครับ ซึ่ง ได้ performance ที่เบนซ์เคลมมาก็คือ0ถึง100 ภายใน 8.1 วิ ถือว่าไม่เร็วนะครับ ใช้ได้เลย 8 วิ0ถึง100 แล้วก็ความเร็วสูงสุด ที่ 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่ง ในการใช้งานเนี่ยเกียร์ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยมี paddle shift มาให้ทั้ง 2 รุ่นนะตั้งแต่ Progressive ก็มี paddle shift แล้ว คือ เกียร์ Dual Clutch ในสมัยก่อนเนี่ยคือเมื่อถ้าขับแบบซิ่งๆเนี่ยมันจะดีมากเลย มันจะ connect ดี มันจะเปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วนะครับ ขับสนุกแต่ว่าเมื่อขับในเมืองหรือว่า ขับที่ความเร็วต่ำมากๆเนี่ย มันจะไม่ smooth เลย มันจะอึกอักอึกอักอึกอักเลือกเกียร์ไม่ค่อยถูก มันจะออกเออเออ นะครับ แต่ว่าในตัวนี้เนี่ยตั้งแต่ขับมาผมขับมาวันนี้วันที่7 <laughs> ขับมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว ไม่มีปัญหานั้นเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาคงแก้ปัญหานั้นมาแล้วอ่ะนะก็ DCT สมัยใหม่นี่ ใช้ดีตั้งแต่ความเร็วต่ำเลยนะ ในส่วนของโหมดการขับขี่นะครับ ก็คันนี้ มาพร้อมนี่ครับ Dynamic Select ขาประจำเจ้าเก่าของเบนซ์ซึ่งตอนนี้ผมขับอยู่ในโหมด Comfort ที่ความเร็วประมาณ 110 นะครับ ซึ่ง ปกติก็ใช้โหมด Comfort อะ เหมาะกับถนนบ้านเรามากที่สุดแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราเข้ามาขับใน มอเตอร์เวย์ซึ่งสามารถใช้ความเร็วได้บ้างก็เดี๋ยวลองเข้าสปอร์ตดูครับ รอบ ขึ้นมาทันทีแล้ว แล้วก็คันเร่งเนี่ยจะเปลี่ยน character แล้วคันนี้เราแตะนิดเดียวมันจะเริ่มไปง่ายกว่าตอนโหมด Comfort เดี๋ยวลองมาเร่งดูครับ ตอนนี้วิ่งอยู่ 123 กด 140 160 180 โอเค พอก่อนไปจบ ผมถอนที่ 109 นะ ยังไม่ถึง 110 190 เพราะว่ามีรถ อยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็ ใช้ความเร็วสูงสุดไม่ได้ แต่ไม่จำเป็นหรอกครับ ก็เขาเคลมไปแล้วล่ะที่ 230 มันไปถึงอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องทำให้ดูก็ได้ <laughs> ผมก็เสียวเหมือนกันรถเยอะ ส่วนของช่วงล่างและพวงมาลัยของคันนี้ก็น่าสนใจมากนะครับ ซึ่งในขณะที่เบนซ์รุ่นใหญ่อย่างเช่น S-Class เนี่ยจะเน้น ความนุ่มนวลนั่งสบายเป็นหลักด้วยช่วงล่างแบบถุงลมนะฮะคันนี้นี่ character จะออกแนววัยรุ่นกว่ากันเยอะเลย เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ นุ่มอะไรมากมายความจริงออกจะสปอร์ตสปอร์ตด้วยซ้ำ นะครับ ช่วงล่างให้มาอย่าง firm เลยด้านหน้าเป็น strut ให้ MacPherson strut ด้านหลัง torsion beam ซึ่ง จูนมา ใช้ได้เลยจูนมาอย่างดีเหมือนกันนะครับ ผมรู้สึกว่าสมัยก่อนเนี่ยเราขับเบนซ์แล้วมันจะเซ็งๆเพราะว่ามันจะย้วยมันจะ เน้น comfort มากเกินไปแต่สำหรับ A-Class นี่ไม่ต้องห่วงครับ ค่อนข้างถูกใจวัยรุ่นเลยแหละ ทั้งเรื่องของการสะเทือนนะฮะซึ่งมันจะ ไม่นิ่มจนเกินไป แล้วก็ พวงมาลัยก็ให้น้ำหนักที่ดีมากๆด้วย ซึ่งไม่ได้เน้นให้มันเบาเกินไปจนสบาย ในเหมือน ในอดีตนะ ตอนนี้มันออกมามีความ firm ใช้ได้เลย ชอบนะฮะ feeling ของพวงมาลัย A-Class รุ่นใหม่เนี่ย คือทำจูนมาได้ถูกใจมากๆ แล้วก็ในเรื่องของเบรกนะครับ ได้ดิสเบรก4ล้อ แล้วก็ ประสิทธิภาพถือว่าใช้ได้เลยแป้นเบรกไม่ยวบยาบออก firm ๆเหมือน match กับช่วงล่างเลย ซึ่ง ทำให้ขับได้มั่นใจมากขึ้นด้วยครับ เดี๋ยวลองเบรกดู <laughs> ในเรื่องของ ergonomic มันก็ใช้ได้นะเนี่ยผมชอบเหมือนกัน A-Class คือเรื่องของท่านั่งนะครับ ขับเนี่ยพวงมาลัยแล้วก็ที่นั่งแล้วก็เบาะเนี่ย ไม่รู้สึกเมื่อยเลยอ่ะมันถือว่าทำมาได้ดีสำหรับรถเล็กด้วยนะ นี่ครับความจริงคันนี้ถือว่าเป็นรถเล็กสำหรับเบนซ์นะครับ เป็น subcompact อ่ะ ถ้าจะเทียบก็คือเป็น Honda City <laughs> เหยียบน้ำมัน เบาะทำมาดีอ่ะนั่ง ผมขับมาก็อย่างที่บอกขับมาหลายวันแล้วก็ไม่รู้สึกเมื่อยเลยนะ มัน comfort ดีมากๆเลยอ่ะชอบ ซึ่งไม่แน่ว่าถ้า เบาะมันเป็นแนวสปอร์ตมันอาจจะไม่ได้สบายขนาดนี้นะ ผมชอบแบบนี้มากกว่า รถยนต์ subcompact หรือว่ารถไซส์เล็กที่ข้อดีของมันอย่างนะคือเวลาเราต้องขับในที่แคบๆอย่างเช่นที่จอดรถของอาคารต่างๆเนี่ย เวลาเลี้ยวเวลาอะไรเราเจอที่แคบๆที่มัน <laughs> ค่อนข้างชีวิตเป็นสุขกว่า การขับรถใหญ่ๆนะในที่อย่างนี้ อย่างเช่นถ้าคุณขับ S-Class หรือว่าพวก GLS SUV ยักษ์ๆเนี่ยโอ้โหที่ตรงนี้นี่แบบคลานลงกันเลยอ่ะเพราะว่ามันจะ กว้างแล้วก็ใหญ่แล้วก็เสียวจะชนนู่นชนนี่นะครับ สู้ขับรถเล็กๆแบบนี้ไม่ได้สบาย เราก็ เดี๋ยวเรามาเทียบกันเลยดีกว่า เพราะว่ามันมี ตัว A200 AMG Dynamic จอดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ไปจอดแล้วก็เราเดินลงมาดูคันนี้แล้วกันว่ามันแตกต่างจากไอ้คันเดิมที่เราขับเนี่ย ตรงไหนบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวไปดูข้างในหน่อย ทุกครั้งที่ขึ้นมาก็จะเจอสัญลักษณ์นี้ซึ่งเคลียร์ได้ด้วยปุ่มนี้ครับ โอเค เนี่ยฮะ อย่างที่บอกคือจอเขาเนี่ยจะเป็น แค่ 7 นิ้ว นะครับ แล้วก็มีแค่ เนี่ย มัดวัดความเร็วไม่มีวัดรอบให้เลือกใช้ ซึ่งมันก็เซ็งๆไปหน่อย แต่ยังดีครับที่จอกลางเนี่ย 10.25 full size เลยมา เท่ากับตัว AMG นะฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรแตกต่าง ซึ่ง ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะ ไม่มี navigation ให้มาด้วยแบบตัว AMG นะครับ แต่ว่า สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เพราะฉะนั้นนี่เราใช้ Google Map มันจะสะดวกกว่ากันอีกผมว่า เพราะว่าทุกคนก็ชินกับการใช้ Google Map ในโทรศัพท์แล้วใช่ไหมนั่นเนี่ยมาใช้ในนี้ผมว่ามันจะเข้าท่ามากๆเลย มันไม่จำเป็นนะฮะ ในเรื่อง navigation แต่ว่านี่แหละ ไอ้ตรงนี้เนี่ย ถ้าจอเนี้ย เขาให้มาเหมือนกับตัว AMG นะ มันจะ ดีกว่านี้เยอะเลยอะ ส่วนของพวงมาลัยฮะ ก็ ผมว่าอันนี้โอเคแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสปอร์ตท้ายตัดหรอก อันนี้ก็โอเค คุณภาพดีฮะ หนังแท้มาให้ แล้วก็ดีไซน์ ดูดีอะ แล้วก็ภายในนะครับ การตกแต่ง วัสดุ ใช้ได้สวยแล้วอะ มาด้าน ล่างนะครับ ตรงนี้ก็คือช่องแอร์แบบ เป็นวงกลมสวยมากๆนะฮะ พวกปุ่มปรับต่างๆ มีเป็นออกแนวโลหะโลหะสวยๆเลย ดูดี ตรงนี้มี USB-C ครับหนึ่ง อ่ะ อันนี้คือ เวลาเราต้องปรับตั้งอะไร ต่างๆ ก็จะมาอยู่ตรง touchpad นี้ ซึ่งก็มีประโยชน์มากเลยครับ ในการเซตระบบต่างๆ ในรถคันนี้ มาดู ช่องเก็บของ นะ กดตรงนี้นะออกมา อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะ มี USB-C อีก ก็ ทุกอย่างเป็น USB-C แล้วนะฮะ ไม่มี USB-A ให้แล้วสมัยนี้ โอเคก็อาจจะไม่ได้มีพื้นที่มากมาย อะไรนะฮะแต่ว่าถือว่า ดูดี ใช้ได้เลย โอเคก็มาลองนั่งหลังนะครับ ผมสูง 185 เซนติเมตรแล้วก็ปรับเบาะหน้าเนี้ยสำหรับผมขับเลยแล้วก็พอมานั่งหลังก็ หัวเข่า เหลือพื้นที่อยู่เล็กน้อยนะครับแล้วก็ เท่ากันเลยพื้นที่หัวเข่ากับพื้นที่หัวเหลือเท่ากันเลยครับประมาณนิ้วหนึ่ง2 นิ้วใช่ไหมครับก็ ขานี่ถือว่าโอเคได้อยู่ครับแต่ว่ารู้สึกว่าเบาะเนี่ยสังเกต ไหมว่า ขาด้านล่างผมไม่สัมผัสอะไรเลยเพราะฉะนั้นในน้ำหนักมันจะลงก้นหมด ก็อันนี้อาจจะเป็น ข้อเสียนิดนึงนะครับผู้นั่งหลังว่าถ้าคุณขายาวๆนี่ก็อาจจะมีปัญหาอย่างผมได้ เหมาะสำหรับคนที่ตัวเตี้ยกว่านี้หน่อยไม่ต้องถึง185นะครับ เนี่ย ส่วนนี้ตรงกลางมีที่วางแขนครับก็ ถือว่าใช้ได้แล้วเบาะหลังนี่ พับลงได้หมดเลยนะฮะ3ชิ้นเท่าที่เห็น คิดว่านะ3ชิ้นตรงนี้มี ที่วางแก้วแยกซ้ายขวานะอิสระ แล้วก็มี USB-C ให้อีกหนึ่ง ซึ่งถึงทุกวันนี้ผมก็ยังไม่มีสาย USB-C 2ด้านเลยเดี๋ยวต้องหาซื้อละ ก็มีที่เก็บของเล็กๆอยู่ซึ่งปกติตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นช่องแอร์ซึ่งตรงนี้ไม่มีช่องแอร์นะครับ โอเคครับเราก็มาดูตัว AMG Dynamic กันว่า ภายนอกเนี่ย จะแตก เอาใหม่ เรามาดู ตัว AMG Dynamic กันนะครับว่าภายนอกเนี่ยได้รับ ชุดแต่ง AMG ซึ่งโดยเฉพาะด้านหน้าและด้านหลังนะเดี๋ยวมาดู ก็ มันก็ดูสปอร์ตขึ้น พอสมควรนะฮะแล้วก็อย่างเช่น ตรงกระจังหน้าเนี่ย front grille ก็จะเห็นว่ามันเป็นแนว นี่เลย diamond นะฮะซึ่งดูดีกว่าตัว Progressive แน่นอนแหละอันเนี้ย ดูดีทีเดียว ด้านข้างที่ต่างกันจริงๆก็คือล้อซึ่ง ตัวนี้จะเป็น18นิ้ว นะครับแล้วก็ได้ยางที่แก้มเตี้ยกว่าอันนี้เป็นซีรีส์45อันนี้เป็น225 45 R18 นะครับ เทียบกับของ Progressive ที่ได้205 50 17ซึ่งอันนี้ก็น่าจะกระด้างขึ้นนิดนึงออกแนวสปอร์ตขึ้นนะครับ ด้านหลังฮะไฟท้ายก็เหมือนกันน่ะ แล้วก็มีโอเคกันชนละท้ายนี่ก็จะเป็นแนว AMG ด้านใต้นี่ก็จะเป็นมีเหมือนกับครีบ Aerodynamic นะฮะ นี่ก็อ่ะเดี๋ยวมาลองนี่กุญแจนะฮะ กุญแจเหมือนกันนะฮะสองรุ่น แล้วก็ ในเบนซ์เนี่ยเราสามารถที่จะ connect อะไรได้หลาย ๆ อย่างด้วยนะฮะกับสมาร์ทโฟน แล้วก็ มีบริการต่างๆ ที่ทันสมัยเหมือนกัน เช่นพวกเช็คตำแหน่งรถ หรือว่า unlock หรือล็อกรถจาก ริม จาก คนละที่กันโดยใช้สมาร์ทโฟนนะฮะเราลืมของในรถก็ สั่งให้คนที่บ้านเนี่ยลงมาเอาของโดยที่เรา ปลดล็อกแล้วก็พอเสร็จแล้วก็ล็อกใหม่ได้ ก็เป็นฟังก์ชันทันสมัยนะครับ หรือว่า เช็คตำแหน่งรถ แล้วก็ตั้ง geofencing ถ้ารถเราถูกขับออกไปนอก พื้นที่แล้วมันก็จะมีการแจ้งเตือนมา โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบ้างว่ามีอะไร โอเคครับก็เข้ามานั่งข้างในแล้ว เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องดู เรามี2จอแล้ว โอเคเดี๋ยว กดตรงนี้เพื่อเคลียร์ จอ นะครับ แล้วก็เนี่ยปุ่มดำเมื่อกี้เนี่ยปุ่มเนี้ย เราสามารถที่จะ ปรับไอ้จอด้านขวาได้มีด้านขวานี่ปรับได้หลายอย่างเลยตอนนี้นะ นี่ มีทั้ง G sensor แผนที่ Eco Display อันนี้คือ consumption นะครับ อัตราบริโภค แล้วก็มาที่วัดรอบแบบคลาสสิก ดั้งเดิม โอเค ด้านซ้ายเป็น มาวัดความเร็ว ด้านขวาก็เป็น ที่วัดรอบแบบ ที่เราเคยชินนะครับ ส่วนจอกลางนะ ก็ 10.25 เหมือนกันนะครับโอ้แต่ว่าไฟในนี้นี่คือว่า <laughs> มีไฟให้เลือกสีของไฟในนี้นี่คือ 64 สีให้เลือกนะฮะ ซึ่งอันนี้มันโอเคได้ feel มากจริงๆ ซึ่งภายในก็จะมีการใช้หนังกลับนะภายใน AMG เนี่ย แล้วก็มีด้ายสีแดง รอบคันเลย เดี๋ยวเราจะลองปรับหน้าจอตรงนี้ดูให้มันเป็นสปอร์ตสปอร์ตหน่อยสิ ไปที่ Home Info หลังจากที่ได้ลองขับนะฮะ Mercedes-Benz A 200 Progressive มาสักพักก็ มีข้อดีข้อเสียอย่างที่บอกไปแล้ว ครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นเบนซ์ที่ราคาถูกที่สุดอะ1,999,000นะครับแต่ว่าพอมาคืนรถแล้วเนี่ยเราก็มาลองเข้าไปดูคันนี้แล้ว มาดู AMG Dynamic ซึ่ง เพิ่มเงินอีก 160,000 บาทนะแล้วก็ได้อุปกรณ์เพิ่มเติมมาหลายๆอย่างที่ถูกใจผมอะ คือตอนที่ขับ S-Class เนี่ยผมชอบตัวต่ำกว่านะประหยัด 500,000 แล้วก็ ตัดอุปกรณ์ออกไปบ้างเพราะมันเยอะเกินแต่ว่าในตัวนี้เนี่ย <laughs> ตรงกันข้ามก็คือพอมาดูตัว AMG แล้วอุปกรณ์มันเข้าท่าดีอ่ะเพราะไหนๆจะเป็นรถแนวนี้แล้วนะ ใส่ AMG ไปเลยมันดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ แล้วก็ทั้งภายในมันก็ได้ของครบด้วยนะครับ อย่างเช่น หน้าปัดที่มันเป็น 10.25 นิ้วนะแทนที่เป็น7ประมาณ7นิ้วแบบของตัว Progressive ซึ่งมันเล็กมากแล้วมันก็ ไม่น่าใช้อ่ะอันนี้น่าใช้กว่ากันเยอะเลยแล้วก็ เรื่องของวัสดุภายในหรือว่าการปรับแสงในห้องโดยสารเนี่ย64 สีนะฮะสวยมากมันเป็นอะไรที่แบบเข้าไปแล้วมันจะว้าวกว่าตัว Progressive เยอะเลย ซึ่งถามว่าถ้าเป็นผมนะผมยอมเสีย 160,000 บาท นะเปลี่ยน จาก 1.99 ล้านเป็น2เท่าไหร่อ่ะ 2.15 ล้านนะครับ ผ่อน 5 ปีไม่รู้สึกหรอกก็คือจัดตัวนี้ไปน่าจะครบถ้วนกว่า แล้วก็ยังไงถ้าชอบรีวิวของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยจะช่วย ในเรื่องของการเติบโตของช่องเราได้เยอะมากเลยโอเคขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้